สวัสดีครับ วันนี้ก็อัดคลิป2รอบเลยนะครับ เพราะว่า ID ผมเนี่ยอัดคลิปเสร็จแล้วก็จะกำลังจะลงแหละ แต่พอดีผมก็ได้ ID คุณอั๋น มารีวิว เพราะว่า ID คุณอั๋นเนี่ย5ดาวทั้งทีมแล้วก็ skill เต็มหมดนะครับ ก็ต่างจาก ID ผมก็เลยอัดอีกรอบนึงยอมช้า วันนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้รสซากุระนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆ topping เนี่ย
ลองกินแซนด์วิชดูสิ
เป็นโจมตีนะครับ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดตอนผมบอก รายละเอียด topping คือตัวเนี้ยสร้างความเสียหาย 88.7% นะครับที่เลเวล 70 ความเสียหายเพิ่มเติมต่อสิ่งที่ไม่ใช่คุกกี้ 10% ถ้าโดนตัวเดิมซ้ำๆทุก 3 ครั้งเนี่ยมันจะลดลงทีละ 20% ลดลงสูงสุด 80% นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 2.5% นาน 12 วิก็คือหลังจากไล่ skill ไปเสร็จ ก็มีเวลา 12 วินะครับที่ buff เพิ่มพลังโจมตีของซากุระยังอยู่ ซ้อนทับสูงสุด 10 อันก็คือ คำว่า 10 อันเนี่ย ทีมฝั่งตรงข้ามมีจำนวนเท่าไหร่ก็นับ 1 ถ้าสมมติทีมฝั่งตรงข้าม ไม่ได้ใช้ทีม summon เลย ก็จะนับแค่ 5 นะครับ ก็มีแค่ 5 ตัว 5 คุกกี้แค่นั้น ยิ่งถ้า summon เยอะๆถ้า ทีมฝั่งตรงข้ามเป็นซับปุยฝ้ายเงี้ย stack ก็จะขึ้น 8 ถ้ามีฟักทองด้วยอะไรด้วยก็เต็ม max เลยครับ ขึ้น 10 เลย ก็เพิ่ม โจมตี 25% เลยนะครับ โอเค เราไปดูรีวิว topping กัน topping ที่ใช้นะครับ ตัวแรกนะครับไวเบอรี่ ลดความเสียหายกับลดความเสียหาย critical นะครับ cool time เนี่ยให้มีติดไว้นิดนึง ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาครับบาว ลดความเสียหาย 5 เหมือนกันครับ cool time เนี่ยตั้งแต่ 1.9 ถึง 5.7 อะไรไปได้เลย เพราะว่าเราจะไปใช้กับทีมอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ให้ความเร็วโจมตีไว้ด้วยนะครับผ้าคลุมจะลงบาวกับ สมุนไพรเหมือนเดิม ตัวต่อมาเป็นเอแคครับ ลดความเสียหาย 5 เหมือนกัน cool time เนี่ยประมาณ 3.6 3.7 ไม่เกิน 4.6 ประมาณเนี้ยเท่าที่ test มาครับ เท่าที่ได้ผลดี แล้วก็ลด debuff ติดไปด้วยครับ สมุนไพรครับ cool time ไม่มีก็ พอใช้ได้นะครับ หรือว่ามีติดไว้นิดนึงก็ดี แล้วก็ความเร็วโจมตีเหมือนเดิม ถ้ามี orb เพิ่มพลังโจมตีด้วยนี่จะดีมากเลย ต่อมาครับซากุระ cool time ไม่ต่ำกว่า 3.6 นะครับ ผมเคยต่ำกว่านี้และมากกว่านี้มัน ไม่เหมาะ ประมาณนี้ครับ option ใส่ ถ้ามีออฟลอง critical ก็ใส่ไปด้วยเลยครับ เยอะๆเลย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา เลือกตีทีมให้ดูนะครับเป็น3ทีม ก็ทีมนี้เป็นไส้เร็วพาเฟ่นะครับที่ผมรีวิวไปตอนต้นซีซั่นแล้วก็ ไส้เร็วเหมือนกันแต่ถอดเขียวออกใส่นาฬิกา โอเคเราไปรับชมกันเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นป้องกันนะครับของซากุระที่ผมปรับไว้ให้คุณอั้นตอน ช่วงดึกเมื่อคืน แต่พอเปลี่ยน topping ช่วงเช้าแค่นั้นแหละ แล้วก็กลับมาเปลี่ยน กลับ ก็ดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องกลับมาใช้เซตที่ผมกำลังพูดถึงนี้กำลังอัดคลิปนะครับ ครับทีมแรกที่เราจะลองนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นโกโก้ เต็ดหรืออะไรหรือเปล่านะแต่สมบัติเข้า summon ชัดเจนเลยครับเดี๋ยวเราเอาซากุระไปลุยเลย ถ้าอย่างนี้ stack ซากุระขึ้น10แน่นอนครับ
ดื่มชาสักแก้วก่อนไหม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
อ๋อมีฉลามด้วย
งานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง ไปปิกนิกกัน
ไปปิกนิกกัน
ปุ้มปุ้ยโกรธแสงสว่างจงนำทาง
เวฟแรกเขาก็หายนะครับ
ไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง
แรงกันแล้วเนี่ยคนเนี้ย
งานวิจัยชั้นเลิศ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ เยี่ยมเลย อารมณ์ดี
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมแรก ซัมมอน ของก็เท่าๆกันเลยนะเพราะว่า5ดาวเหมือนกันสมบัติก็แม็กเหมือนกัน ไปครับไปรับชมทีมต่อไปกันเลยครับ ครับทีมที่2ก็จะเป็นทีมนี้นะครับก็คือ ปิด2ตัว3 4นะครับปิดตัวที่3ที่4แล้วก็เปิดซับเป็นปุยฝ้ายชัดเจน สมบัติเป็นขนนกนะครับ อันนี้เราพอจะสู้ได้ ก็คือสแต็กซากุระเราก็ขึ้น8ตามที่ผมบอกเลยครับไปครับไปรับชมกันเลย
รักษากำแพงปราสาทประจำที่
ไม่รู้ว่าเต็ดฟักทองหรือว่าอะไรนะครับ เต็ดเอแคร์นะครับ
แสงสว่างจงนำทาง
ซากุระนี่ พูดมากเหมือนพาเฟ่นะเนี่ย
แสงสว่างจงนำทาง
ซากุระไปปิกนิกพาเฟ่ร้องเพลงโหถ้าไปด้วยกันแบบสนุกเลย
แสงสว่างจงนำทาง ญาณแห่งการพิทักษ์
ไปปิกนิกกัน
นี่คือคำสั่งวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือคำสั่ง งานวิจัยชั้นเลิศ
topping บางไปนิดนึง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เกือบไม่รอดนะครับ
อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
นี่นะครับ damage ประมาณนี้ ครับสำหรับทีมนี้ก็เต็ดยืนหน้านะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวที่ปิดอะไรแต่เราก็เห็นปืนฟ้าของเขาแต่ตัวเนี้ย ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับสำหรับทีม summon ที่ใส่พาเฟ เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ
เอาล่ะ คิดซะว่าไปปิกนิกละกัน
ให้กระจุยนี่คือคำสั่งงานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ
พลังแห่งท้องทะเลแสงสว่างจงนำทาง
ไปปิกนิกกัน
อ้าวตายเลย
แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือคำสั่ง
ลง skill แรกแล้ว3ตัวเลย
แห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง
อย่างว่านะครับทีมเขาไม่มีลด damage ของฝั่งตรงข้าม
นี่คือคำสั่ง ขอคัดค้าน
ขอบคุณที่เชื่อใจกัน
ดู damage ก็เรียบร้อยนะครับไปทีมต่อไปกันเลยครับ ครับทีมนี้ก็เป็นทีมหน้าหนึ่งเหมือนกัน ไม่รู้ว่าตัวที่ปิดเข้าอะไรนะครับแต่สมบัติเขียวแล้วก็เอาซากุระ ทีมกับทีมตีเหลียวของเราไปลุยเลยครับ
ไม่มีคำว่าถอย
ถ้วย 4,700 อ๋อเป็นซ่องนาง
ท้องทะเล
แช่แข็งทุกสิ่ง งานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ
ไปปิกนิกกัน
น้ำแข็งแตกเป็นเสียง
เอ้ยนางฟ้าเกือบหายไปด้วย
ท้องทะเล
ซัดให้กระจุยงานวิจัยชั้นเลิศซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ
ถ้าเจอทีมแบบเป็นสมบัติเขียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ สบายครับเพราะว่า damage ของเราก่อนเข้า1 นาทีเนี่ย
ยิ่งในเวลาแบบนี้
สูงมาก
ก็ยิ่งต้องถ่อมตัว
แล้วยิ่งถ้าเขาเปิดซับเป็นปุยฝ้ายเห็นชัดเจนเนี่ย สบายครับ นี่นะครับซ่องนางตำนาน5 ดาว โอเคไปรับชมทีมต่อไปกันต่อเลยครับทีมนี้กันบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเขาปิดตัวอะไรไว้ ผมก็จะเอาซากุระของเราไปลุยดูนะครับ
รักษามารยาทในการปิกนิกด้วยนะ
พูดมากมันพาเฟ่เลย เดี๋ยวผมอาจจะมีจัดทีมซ่องตัว คุกกี้แฮกปาก อยู่ในทีมด้วยกันแล้วใส่ topping ลด cool time
แสงสว่างจงนำทาง
โอ้โห สนุกโห
แสงสว่างจงนำทาง
อ๋อถ้าเข้าเป็นสัตว์
งานวิจัยชั้นเลิศ
ปุ๋ยฝ้ายเราก็ค่อนข้างได้เปรียบหน่อย
ให้ งานวิจัยชั้นเลิศ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ก็มีโอกาสชนะเยอะ
แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือคำสั่ง
เรียบร้อยครับเข้า1 นาที
งานวิจัยชั้นเลิศโตไวๆนะ
ดูแบบถ้าใครใช้ปุยฝ้ายแล้วเจอซากุระได้แบบโหดร้ายมากเลยนะ
คราวนี้ไปปิกนิกกันได้แล้วใช่ไหม
<laughs> นี่นะครับ damage ก็ประมาณนี้เลย ไปครับทีมต่อไปทีมนี้ก็เป็นเปิดปุยฝ้ายชัดเจนนะครับแต่เป็นสมบัติราง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เป็นเป็ดกับราชินีนะครับ
แสงสว่างจงนำทาง
แบบนี้เรา น่าจะชนะนะ
แข็งแต่เป็นเสียง แสงสว่างจงนำทาง
skill แรกเขาก็เหลือ4ตัวแหละไม่มีชุบนะครับสำหรับทีมที่ไม่มีชุบ
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ โตไวๆนะ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ปิกนิกกัน
ดูเราเข้า1 นาที
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซากุระเราตายนะครับ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เพราะว่า topping โจมตีไม่ลดเสียหายหนักแบบตัวอื่น เราเล่น damage อันหนักหน่วงเลย
ชนะแล้ว
โอเคครับไปทีมต่อไปกันเลย ครับทีมนี้ก็เปิดปุยฝ้ายชัดเจนแต่สมบัติทีมนี้เป็นเคียวนะครับ ไม่เหมือนทีมที่แล้วสมบัติเป็นหลังดีบัฟ ไปครับ ลุย
ชุดฉันยังดูเนียบใช่ไหม
อาจจะเป็นซ่องนางตำนานนะครับ ส่วนมากคนที่ใช้กัน ใช้
พลังแห่งท้องทะเล แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
ผมว่าไม่รอด
งานวิจัยชั้นเลิศ
แข็งแต่เป็นเสียง
skill แรกเลือด
แสงสว่างจงนำทาง
3ตัว
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ งานวิจัยชั้นเลิศ
ไปปิกนิกกัน
ไปปิกนิกกัน
ความมุ่งมั่นในการค้นคว้าเพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว
อ๋อทีมนี้ดาวเข้าน้อยด้วยนะครับ ไปครับทีมต่อไปต่อเลย แล้วก็มาทีมที่2บ้างนะครับทีมซากุระผมก็ น่าจะ ตีไปครบเกือบทุกทีมเมตาปัจจุบันของซีซั่นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูทีมที่2กัน ไส้เร็วพาเฟ ที่ผมรีวิวไปต้นซีซั่นนะครับเป็นพาเฟเคียวนะครับเราจะมาเจอกับทีมตีเร็วจัดทีมแบบ2 2 1นะครับหน้า2กลาง2ล่าง1จะเอามาชนได้ครับไม่ว่าสมบัติจะเป็นอะไรถ้าเจอไส้เร็วไส้เคียวหรือไส้อะไรเงี้ย ใช้ตีเร็วเคียวของเราไปบวกได้เลยครับ ไปครับรับชมกันเลย
ถอยไม่ได้ ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์นายท่านพลังแห่งท้องทะเล
งานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลองฟังเพลงนี้สิ แข็งแต่เป็นเสียง
เรียบร้อยครับ
นายท่าน
ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นเลิศ
ลองฟังเพลงนี้สิ
ต่อไวๆนะ
นายท่านไม่ได้ ปกป้องไว้ไม่ได้
ความมุ่งมั่นในการค้นคว้าเพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว
โอเคอันนี้ก็เป็นรีวิวการเลือกตีทีมนะครับ ไปครับทีมนี้ สายเร็วขี่ สมบัติเหมือนกันเลยครับจัดทีมแบบ 2-2-1 ของเราจัดทีมแบบ 2-1-2 นะครับ ถ้าสายเร็ว 2-2-1 ไม่ว่าเขาปิดตัวไหนตำแหน่งไหนนะครับให้เอาเหมือนเดิมครับ ทีมตีเร็วทีมนี้ของเราไปลุยได้เลยครับ
บุกทะลวง ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์นายท่าน
งานวิจัยชั้นไวๆนะ
ลองฟังเพลงนี้สิ
ไวๆนะ
ดูรูป skill แรกก็รู้ว่าเลือดเราแทบจะเต็มร้อยเพราะเข้า
ให้กระจุย
70 กว่า
ไวๆนะต่อไวๆนะ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ลองฟังเพลงนี้สิ
ซัดให้กระจุย งานวิจัยชั้นเลิศ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ไวๆนะ ต่อไวๆนะ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ลองฟังเพลงนี้สิ
เรียบร้อยธนูปักเต็มอก
ฉัน การต่อสู้นี้จะถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์
damage ก็ประมาณนี้นะครับ มาครับรับชมทีมต่อไป ครับแล้วก็มาถึงทีม3บ้างนะครับเป็นสายเร็วแล้วเอานาฬิกา cool time ใส่แทนเคียวนะครับ ทีมนี้ก็จะใช้โจมตีกับทีมที่ปิดตัวที่4ที่5นะครับสมบัติขนนกหรือว่าสมบัติอะไรก็ได้3ตัวแรกเขาจะ เป็นซ่องตัวนี้ครับเป็นโกโก้กับไวท์ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ปิดซ่องตัวเนี้ยคือเราไม่เห็นตัวซับเข้าเนี่ย ตัวนี้อาจจะเป็นฉลามหรืออาจจะเป็นอะไรเงี้ยตัวนี้เราก็ไม่รู้เป็นฟาเฟหรือเปล่าให้เราเอาตัวนี้ไป เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าข้อดีของการมีบาว cool time สูงจะเป็นยังไงครับมันจะกระโดดหลบ skill ตอนฉลามกระโดดไปข้างหลังเพราะว่าทีมของเราเนี่ย มีตัว damage สองหลักก็คือยืนแนวหน้าทั้งคู่เลยถ้าโดนฉลามกระโดด ทีเดียวซ่องตัวตายเนี่ยเรียบร้อยนะครับแพ้ก็เลยต้องใช้ชั้นเชิงในการแบบให้บาวกระโดดหลบไปข้างหลังถ้าตายจริงๆก็ขอให้ตายตัวเดียวตัวนี้ก็ยังอยู่ นะครับ ไปครับรับชมกันเลยครับ
อยากลองเคลี้ยงหนังสือเล่มหนาๆอยู่พอดี
อ้า ว ทำเป็นราชินีครับ นี่เขาก็ ทำช่องครับ
แข็งทุก
คนดังเหมือนกัน
ลองฟังเพลงนี้สิลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง งานวิจัยชั้นเลิศ
แช่แข็งทุกสิ่ง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ลองฟังเพลงนี้สิ ลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง งานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ
แช่แข็งทุกสิ่ง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ฟังเพลงนี้สิ ลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง งานวิจัยชั้นเลิศไวๆนะ สัตว์ให้กระจุย
ลองฟังเพลงนี้สิวิญญาณแห่งการพิทักษ์
นี่คือคำสั่ง
ลองฟังเพลงนี้สิ
ไปกับความมืด
โอ้ย topping ยังถึกเลยอะ
รักษากำแพงปราสาทได้แล้ว
ถ้าจังหวะเมื่อกี้เนี่ย ตัว เอแคของเราออก skill เสร็จแล้วไปสมุนไพรนะ อันนี้มันเอแคเสร็จแล้วไปตัวเนี้ยมัน ออกลัด skill ไปหน่อยเพราะว่ามันมีลด debuff นะครับ ถ้าใครอยากดู สังเกตการออก skill ลำดับ skill ก็พอดูย้อนกลับไปดูได้ โอเคครับ ไปทีมต่อไปกันต่อเลยครับ ครับ ทีมนี้ก็เป็นปิดซ่องตัวนะครับ ตัวที่3 4และเปิดพาเฟสมบัติล้างครับ ถ้าเจอ sup เป็นพาเฟครับ ให้เราเอาไส้เร็วนาฬิกามาตีนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่าเอาไส้เร็วคีมาตีนะครับ แพ้เพราะว่าลำดับ skill ของเราไม่ทันเข้า ถึงเราจะออก skill ไปเนี่ย พาเฟเข้าเนี่ย heal รับ damage ของเราได้นะครับ ไปครับ ไปรับชมกันเลย
หลบไปฉันจะเคลียร์ทาง ให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
นี่คือคำสั่ง
ลองฟังเพลงนี้สิ ลองฟังเพลงลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ไวๆนะ สัตว์ให้กระจุย
ลองฟังเพลงนี้ลองฟังเพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ นี่คือคำสั่ง งานวิจัยชั้นเลิศ
ลองฟังเพลงนี้สิ
ให้กระจุย
ลองฟังเพลงนี้สิ วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เนี่ยครับ ค่อนข้างจะ
นี่คือคำสั่ง
skill ของเราก็จะทันเข้า เข้าก็ทันเรา แต่เราจะได้เปรียบนะ เพราะเราแบบ เป็นการโจมตีแบบ DPS อะ
กระจุย
เข้า
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โจมตีแบบเป็น skill เป็นชุดชุดเงี้ย มันก็เสียเปรียบใช่ไหม
ตัวต่อไปเข้ามา อ้าว จบแล้วเหรอ
Damage ประมาณนี้ครับ ไปต่อครับ ครับทีนี้ก็ สมบัติล้าง ปิดตัวที่ 4-5 เหมือนกันนะครับ ก็เราเหมือนเดิม เอาทีมไส้เร็วพาเฟสมบัตินาฬิกาไปสู้
นึกถึงเหล่าคุกกี้วีรชนผู้ยิ่งใหญ่ที่ต่อสู้กับมังกรขึ้นมาเลย
ให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
นี่คือคำสั่ง
พลังแห่งท้องทะเล
ไวนะ แสงสว่างจงนำทาง ลองฟังเพลงนี้สิ แสงสว่างจงนำทาง
สมบัติล้าง ปักปิวไปเลยนางฟ้า
นี่คือคำสั่ง
ลองฟังเพลงนี้สิ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือคำสั่ง
ลองฟังเพลงนี้สิ แสงสว่างจงนำทาง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ลองฟังเพลงนี้สิ
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทางจับลงแล้ว ลองฟังเพลงนี้สิ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ให้กระจุย งานวิจัยชั้นเลิศ
ทีมค่อนข้างยื้อมากนะแบบนี้แต่เราเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะมาก
ชนะแล้ว
โอเคครับไปต่อครับ ทีมนี้เขาก็จัดทีมแปลกๆเดี๋ยวผมก็ เอาซากุระของเรามาลองตีดูนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นอะไรนะครับ
วันนี้รู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยม
เพราะว่าเราเห็นปุ๋ยฝ้ายเขานะครับก็ลองดู อ๋อไม่ใช่โอ้ยมีเพียววานิลาด้วย
แสงสว่างจงนำทาง
ไม่ได้อีกแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ไปกับความกระจุย ให้กระจุย งานวิจัยชั้นเลิศ
ไวนะ
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นเลิศ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย ให้กระจุย งานวิจัยชั้นเลิศ
ไวนะ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ไปกับความ งานวิจัยชั้นเลิศ
ดีใจจัง
เรียบร้อยครับ ดู damage ครับก็มาสรุปช่วงท้ายคลิปนะครับ ทีมซากุระ ของเราเนี่ยก็จะตั้งเป็นทีมดัก หรือว่าถ้าจะเอาเป็นโจมตีอย่างเงี้ย เราก็โจมตีกับคนที่ เปิดซับเป็นปุยฝ้ายชัดเจนนะครับสมบัติเป็นชุบก็ได้หรือเป็นเคียวเป็นคีอะไรก็ได้นะครับได้เห็นปุยฝ้ายอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะเพิ่ม stack ตามที่ผมรีวิวการตีทีมไปนะครับ ทีมที่2เนี่ย ก็จะเอาเจอกับสายเร็วที่จะทีมแบบ 2-2-1 นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าทีมหน้า1สมบัติเคียวก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ที่เขาไม่มีไตเกอร์ ทีมที่3ก็เอาไว้ตีพวก ระดับบนๆเลย meta ปัจจุบันทีมนี้ผมจะใช้บ่อยมากนะครับใน ID ผม ก็คือปิดตัวที่4ที่5สมบัติไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ทีนี้จะดีมากๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเวลาตั้งก็ ตั้งรับนะครับ ปิด2ตัวท้าย ไว้ เปิด3ตัวโชว์ไปเลยครับ ว่าเราเนี่ยใส่เร็วจ้าๆดีกว่าเราแบบ มาถูกโจมตีด้วยทีมทัมมอนแล้วแบบแพ้ยาวแดงตลอดเนี่ยมันเห็นแล้วมันเสียอารมณ์นะครับ ประมาณนั้น ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปก็อาจจะลงช้าหน่อย เพราะว่าผมต้องใช้ ทดสอบใช้ test อะไรให้มันดีจริงๆก่อนถึงจะเอามาลงคลิปนะครับ เพราะผมไม่รีวิวมั่วๆแน่นอน ทุกทีมที่ผมรีวิวนี่ผมใช้งานได้จริงนะครับ ก็สามารถดูผลงานได้ที่หน้าเพจนะผมจะ โพสต์ไว้ตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ